สวัสดีค่ะทุกคน ยามีเคล็ดลับในการมาทำให้ ต้นกล้วยไม้ค่ะ ที่มันตายแบบเนี้ยค่ะทุกคน แล้วให้เขาเกิดยอดใหม่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ อย่าทำให้เขาเกิดรากใหม่ค่ะทุกคน เห็นไหม เนี่ยเกิดรากใหม่สวยเลยค่ะ อย่าเพิ่งรู้ว่าถ้าใส่แบบนี้แล้วอ่ะ เขาจะมีรากใหม่ขึ้นค่ะ มียอดใหม่เห็นไหมคะ เขาแตกยอดใหม่เนี่ยทุกคนใกล้จะมีดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน เห็นไหม คือยาแต่ก่อนก็ซื้อมาใช่ไหมคะอันละ25 บาท เอ๊ะทำไมเขาขายถูก แท้ที่จริงมันคือเก่าแล้วค่ะทุกคน มันคือแก่แล้ว เราก็ซื้อมา มันก็จะมีดอกระยะหนึ่ง พอสักพักหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นสภาพอย่างเงี้ยค่ะทุกคน คือมันจะไม่มียอด มันก็จะตายไปเลยค่ะ ทีนี้ยาก็เอ๊ะ เราก็เสียดายใช่ไหม สุดท้ายยาก็เลยรู้วิธีค่ะทุกคน หนึ่งค่ะ ใช้เอากากมะพร้าวเนี่ยนะคะ มาใส่ไอ้ตัวแขวน เนี่ยค่ะ ใส่ตัวแขวนไว้ เพราะว่ากระถางที่เราซื้อมามันจะเป็นกระถางเล็กแบบนี้ใช่ไหมคะ กระถางโป่งๆเล็กๆเนี่ย เราก็ต้องมีกระถางแขวนอีกอันนึงค่ะ ทุกคน หรือทุกคนถ้ามีกากมะพร้าวนะคะ ที่หุ้มๆนะคะ แบบใหญ่ๆอ่ะ เป็นกากเลย กากมะพร้าวเลยอะค่ะ หุ้มเข้าไปโอเคได้ค่ะ แต่ว่ายาไม่มียาก็จะใช้กระถางแบบนี้ค่ะ ทุกคน แล้วก็ใส่กากมะพร้าวลงไปนะคะ เพราะว่า ไอ้พวกเนี้ยมันจะชอบ เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ เราจะใส่ไอ้สิ่งที่ยาบอกอะค่ะ เคล็ดลับที่ยาบอกนั่นก็คืออะไรรู้ไหมคะ คือปุ๋ยคอกอะทุกคน เอามาใส่ตะข่ายแบบนี้นะคะ กลมๆแบบนี้ แล้วเราก็รัดค่ะ แล้วเรารัดปากไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเขาเจอน้ำเจอฝนเราจะไม่ได้รดน้ำบ่อยใช่ไหมคะ แต่พอเราเจออย่างเงี้ย พวกนี้มันก็จะซึมเป็นอาหารให้เขาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ปุ๋ยคอกเนี่ยเป็นปุ๋ย บำรุงดินดีมากนะคะ ไนโตรเจนสูงมากเลยนะคะ ทุกคน เราก็จะทำให้พืชเนี่ยชอบมาก ก็อย่าลืมนะคะ ไปลองทำกันดูค่ะทุกคน ยายจะใส่ไว้เนี่ยค่ะ ใส่ไว้ทุกอันเลย นะคะ เพราะว่า อย่ารู้เคล็ดลับแล้ว จะได้กล้วยไม้จะได้มีดอกให้เราทั้งปีนะคะ เห็นไหมคะ นี่ยาเอามาใส่แล้วยอดมันก็ขึ้นแบบนี้เลยค่ะทุกคน ทีนี้อยากจะให้มาดูไอ้พวก เฟิร์นค่ะทุกคน เฟิร์นก็เหมือนกันค่ะ จะมีเฟิร์นหลายๆชนิดแต่ก่อนนะยาก็จะเลี้ยงในกระถางก่อนเสร็จแล้วอ่ะ พอโตระดับหนึ่งยาก็จะมาแขวนเขาไว้แบบนี้ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เคล็ดลับอีก ยาก็ใส่อันนี้ไว้เหมือนกันค่ะทุกคนเห็นไหม อยากจะให้ปุ๋ยคอกเนี่ย โดนฝนแล้วก็ละลายลงไปเป็นอาหารให้เขาอีกนะคะ เฟิร์นเนี่ยเขาจะเป็นอะไรที่ทนทานมาก เราไม่จำเป็นต้อง อันนี้ยาวมาใส่ก้อนใหม่แล้วค่ะ ก้อนเดิมเนี่ยคือละลายไปหมดแล้ว เห็นไหมคะ เนี่ยยาจะใส่ไว้อย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วเขาก็จะ ระเหยละลายลงไปเองทีละนิดละนิดนะคะ เหมือนเราให้ปุ๋ยคล้ายๆปุ๋ย3เดือนนะคะทุกคน ทุกคนก็ไปซื้อเม็ดปุ๋ยใช่ไหมคะ เป็นเม็ดปุ๋ยละลายช้าอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เราก็นี่แหละค่ะเป็นอีกวิธีหนึ่ง ถ้าเรายังไม่ได้ซื้อไอ้พวกปุ๋ยสัตว์ปุ๋ยเคมีที่เป็นละลายช้าสูตรเสมอจะเป็นสูตร 15 15 15 ใช่ไหมคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราใช้วิธีนี้ค่ะ คือปุ๋ยคอกมีเราก็ใช้ปุ๋ยคอกเนี่ยค่ะทุกคน อันนั้นปิด อย่าปิดกำแพงกันนิดนึง เพราะว่าค่อนข้างที่จะเนี่ย เป็นรูโหว่นิดนึงค่ะทุกคนเห็นไหมคะ สวย เห็นไหมคะทุกคนน่าเห็นไหม นี่ยาก็ใส่เหมือนกัน อันนั้นเป็นเฟิร์นใบ ลายหินอ่อนนะคะทุกคน จะสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยจริงๆค่ะ สวยจริงๆทุกคน อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ ต้นไม้ชนิดอื่นก็ใส่ได้นะคะ อโกนิมาที่ยาเลี้ยงยาก็ใส่เหมือนกันค่ะทุกคน อย่าลืมไปลองทำค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่วันนี้มารับชมคลิปยาจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามยาให้กำลังใจยาด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้ายาจะมีเคล็ดลับดีๆมาบอกกันค่ะ นี่เห็นไหมคะ เฟิร์นก็สวย กล้วยไม้ก็เกิดดอกใหม่ยอดใหม่นะคะ โอเคค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ